ก็สวัสดีทุกคนนะคะ ก็มาพบกับ KruMilk CuteMaths อีกเช่นเคยนะคะ อ่า อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะคะ ซึ่งเราอยู่ด้วยกันมา สาม อี พี แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อนี้โจทย์ว่าให้ A B C D เนี่ยเป็นจำนวนเต็ม จงพิสูจน์ว่า A ลบ B เนี่ยคูณอยู่กับ C แล้วก็เท่ากับ เอ ซี ลบ บี ซี อ่า ข้อนี้ง่ายมาก เดี๋ยวเราจะมาเขียนการพิสูจน์เลย อ่ะ การพิสูจน์ ก็เราเขียนเหมือนเดิมเลยนะคะ ให้ A B C D เป็นจำนวนเต็ม เนื่องจาก A ลบ B คูณอยู่กับ C เนี่ย เท่ากับ A บวก ลบ B แล้วก็คูณอยู่กับ C อ่ะ เท่ากับ เอ ซี บวก ลบ บี ซี ก็อันนี้มาจากสมบัติการแจกแจงค่ะ ก็คือเราแจกแจง C เข้าไปคูณในวงเล็บ สมบัติการแจกแจงอยู่ในข้อ D เขียนกำกับไว้นะคะ เท่ากับ เอ ซี บวกกับ ลบหนึ่ง B คูณอยู่กับ C โอเค ลบหนึ่งมาจากลบ B เท่ากับลบหนึ่ง B นั่นเองค่ะ ก็เท่ากับ เอ ซี บวก ลบหนึ่ง อ๋อ อันนี้เราเขียนเหมือนเดิม เอาใหม่นะคะ เอ ซี บวกกับ ลบ ลบหนึ่ง กับ B คูณ C โอเค เท่ากับ เอ ซี เนี่ย บวกอยู่กับ ลบ บี ซี อ่ะ บรรทัดถัดไปก็คือ เท่ากับ เอ ซี ลบ ลบเจอบวกก็ได้ลบค่ะ ซึ่งเราพิสูจน์กันแล้วนะคะ ใน อี พี ที่หนึ่ง พิสูจน์กันแล้วว่าลบเจอบวกเนี่ยได้เท่ากับลบก็เราเขียนได้เลยค่ะ ก็ลบ B C อ่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับข้อนี้ง่ายมาก เดี๋ยวเราจะมาสรุปคำตอบกันก่อนนะคะ ดังนั้น A ลบ B คูณอยู่กับ C เท่ากับ เอ ซี ลบ บี ซี อ่ะ นี่คือคำตอบของข้อนี้นะคะ